มาได้รู้จักกับพระท่านหนึ่ง ซึ่งมีคนศรัทธา พระท่านมักจะชักชวนให้ที่บ้านทำบุญ เช่น ทำบุญสร้างประตูวัด ถวายผ้าห่มพระธาตุ ถวายปั๊มน้ำ ซึ่งบุญส่วนมากมักจะเป็นการถวายวัตถุเพื่อให้บุญเกื้อกูล ให้ทำมาค้าขึ้น ร่ำรวย ท่านเคยพูดว่าถวายปั๊มจะได้ปั๊มเงินปั๊มทอง แต่ท่านไม่เคยให้ธรรมะเลย นอกจากนี้ลูกศิษย์ท่านศรัทธาในตัวท่าน เนื่องจากท่านมีความสามารถในการดูดวง ตั้งศาลพระภูมิ ซึ่งในความเห็นข้าพเจ้าคิดว่าพระควรมีหน้าที่เผยแพร่คำสั่งสอนทางธรรม มากกว่าที่จะชักชวนทำบุญทำทานถวายสิ่งของอย่างเดียว เลยอยากจะถามพระอาจารย์ว่าการกระทำของพระรูปนี้ผิดธรรมวินัยหรือไม่ แล้วการที่ตัวข้าพเจ้าคิดตำหนิพระท่าน นั้นจะเป็นบาปหรือไม่
ก็ถ้าเราตำหนิโดยเรารู้ธรรมวินัยพระศาสดาเราตำหนิตามธรรม เราตำหนิโดยธรรม ตำหนิตามคำสอนของพระศาสดาก็ไม่ได้มีอะไรนางวิสาขาแต่ก่อนก็ยังตำหนิพระโดยคำพระศาสดา พระไม่เชื่อไม่เชื่อไปฟ้องผู้เจ้าเลยผู้เจ้าสั่งประชุมสงฆ์ทันทีบัญญัติขึ้นมาเลย นั้นเราใช้ธรรมวินัยของตถาคตเป็นเกณฑ์เป็นหลักเป็นศาสดา ต่อไป ดังนั้นในกรณีของการตั้งศาล การสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามนี่พระศาสดาบัญญัติไว้ในสัมปันนศีลาอยู่แล้ว สัมปันนศีลา ศีลสมบูรณ์ของพระเป็นอย่างไรพระเนี่ยมีศีลสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเรียกว่าสัมปันนศีลา กลุ่มที่สองเรียกว่าสัมปันนปฏิโมกขาปฏิโมกขาสังวรสังวุตา กลุ่มที่สามเรียกว่าอาจารโคจรสัมปันนา ประเภทเดรัจฉานวิชาทั้งหลายเนี่ยสารพัดแบบเนี่ยจะถูกบัญญัติไว้ใน ศีลกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มสัมปันนศีลา ซึ่งพระเจ้าบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอจะเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ดังนั้นถ้าพระมีหิริโอตตัปปะคือความละอายเกรงกลัว ในคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าเขาก็จะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ ในธรรมะ ที่เรียกว่ามหาจัตตารีสกังธรรมปริยายังนะพระผู้มีพระภาคเจ้าบัญญัติไว้ชัดเจนเลยว่า พระอริยะ ที่มีอนาสวะคือสิ้นอาสวะ จะไม่กระทำซึ่งเดรัจฉานวิชาเหล่านี้แล้วจะมีจิตห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ เพราะนั้น เรื่องนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะมีบัญญัติชัดเจนแน่นอนและก็ถูกบัญญัติเป็นพระวินัยด้วยนะพระ ทำไม่ได้ ส่วนการแนะนำให้ทำบุญนั้นเนี่ย ก็แนะนำได้แต่อยู่ที่ว่าเนี่ยเราไปบอกกับผู้ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณาหรือไม่ ถ้าไปบอกกับผู้ที่ไม่ใช่ญาติเรา ไม่ได้ปวารณาคืออนุญาตให้เราบอกขอได้เนี่ยพระก็จะถูกปรับอาบัติปาจิตตี ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจะมีพระวินัยเนี่ย ค่อนข้างเข้มงวดเกี่ยวกับพระเพราะว่ากันเนี่ยพระ มีความโลภขึ้นมาติดใน ลาภสักการะและเสียงเยินยอก็ จะเป็นเหตุเสื่อมของตัวพระเองด้วย เพราะพระองค์ตรัสไว้ว่าลาภสักการะและเสียงเยินยอเนี่ยเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า นั้นพระองค์ก็พยายามป้องกันลูกศิษย์ของท่านเองไว้นั่นแหละ ไม่ให้ไปติดกับเรื่องโลกเหล่านี้ดังนั้นวินัยบัญญัติต่างๆเนี่ยช่วยคุ้มครองพระนะรักษาพระปกป้องไม่ให้หลุดเข้าไป สู่มิจฉาทิฏฐิแบบต่างๆซึ่งมันหลุดเข้าไปได้ง่ายมากเลย ดังนั้นถ้าพระเนี่ยเชื่อคำสอนของพระศาสดาของตนเองเนี่ย มันจะมีแต่ความงดงาม มันจะมีแต่สัมมาทิฏฐิคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็จะได้รับแต่สัมมาทิฏฐิ ไม่จมอยู่ในมิจฉาทิฏฐินะในแง่มุมของเรื่องการบูชาเทวดาเนี่ยจะมีหลายแง่มุมเหมือนกัน คำว่าเทวตานุสติ ระลึกถึงเทวดาเนี่ย รายละเอียดมันเป็นอย่างนี้ พระองค์ให้ระลึกถึงคุณธรรมที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดา ศรัทธาใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศรัทธานั้นเราก็มี